ถึงแล้วนะคะที่ว่าการอำเภอกาบางจังหวัดยะลานะคะ มารออันนี้คัดเลือกทหารค่ะ โน่อันนี้อยู่ข้างในนะคะ รอวนไปครับ คนรอก็รอไปนะคะ ให้อาหารแมวก็รอไปนะคะ อี
เกี่ยว
กดบาน
อีกินเร็ว
ร้อยจริง
แบ่งบ้านจ้า
แมว
บ่นไม่หยุดค่ะ
แมว
นางลงเลย
พี่แมว
อืม
รสชาติเป็นไง อธิบาย ระหว่างรอก็กินขนมไปพลางนะคะ อ่า
พี่
ขนมเพง
กินยา
มันโฟกัสวะ อืม
กองซัดมา ตาย
ขนมผิงนะคะสูตรปังงา อืมอร่อยกรอบนอกนุ่มใน
ป้อนยาเด็กดื้อนะคะ
อะไร
เด็กดื้อไข้ค่ะ กินเลย อืม ขมไหม เก่งมาก อันดามาดิ
อืมเจ็บ
ว่าว่า ระหว่างเราอันนี้ก็ให้สมิวหัดขับรถไปพางนะคะ จะรอดหรือจะล่วงคะกี้เป็นกำลังใจให้พ่อด้วยค่ะ <laughs> กี้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ดูในนี้ไม่หรอก
ว้าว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 เริ่มแล้วนะเริ่มแล้ว ได้อยู่นะแม่ว่าไม่ได้
จริงเหรอไม่ได้จริง
<laughs> ครับได้ไหมกิมวะ
ได้ว่ะ
อืมเก่งไหม
ว่าว่าไปแล้วพี่มิวบอกกันเฟี้ยวนะ
เปิ้ลวัด
อ่า
เปิ้ลมาตรงไหนได้บ้าง
โอ้ยยังกี้ยังไม่เป็น
ตาหลอมบันเบือมังกิมวะ
ฮะ
ตาหลอมบันเบือมัง
ก็ได้แพ็คเลย
นะ
กินมาล่ะ
อืม ไม่เบือมียาเอ็นกิมวะ
ไม่ไหมอะแม่ ไม่ไข่เจียว
เดินมาเลยค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะนั่งรออันนี้ค่ะนานมาก คุณน้าคนสวยค่ะ น้อย
อ้าวหยุดไม่ต้องมาท้ายค่ะหยุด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 พ่อพ่อ
<laughs> นี่นะคะ นางงามค่ะ นางงามจูงแมวค่ะ เออ full turn เลยค่ะ ไหนอะ full turn เลยค่ะ เออ แมวควรแล้วค่ะ ล่าสุด อ่ะ
โอ้
มองวิวค่ะ เออ เออ เดินแคทวอล์กค่ะ